เอ่อ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสใช่ไหมว่าคุณทักษิณบินหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะ ถ้าเขาไปครั้งนี้ก็คือนั่นแหละ ไม่ ไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะ คือเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าคุณได้มีโอกาสกลับมาอีกครั้ง คุณต้องหยุด ถ้าคุณไม่หยุด คุณจะต้องเจอหนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิมหลายเท่า เพราะบุญกุศลอันเก่าที่คุณได้กินมานั่นน่ะ มันหมดไปแล้ว คุณต้องนับหนึ่งใหม่ การที่คุณได้เข้ามาไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรที่ทุกคนยกยอพอปั้นไอ้คนที่มันพยายามพูดนะ พยายามพูดปก ปกปิดให้กัน บอกไม่ต้องติดคุก ไม่จำเป็นต้องติดคุก ทำไมต้องติดคุก มันไม่ คือ คือคุณเข้าใจไหม อย่าเอาอะไรที่มาแอบอ้าง ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเลยอ่ะ คุณต้องเคารพกติกาให้มากกว่านั้นก็คือ เอาล่ะคุณจะโกงอะไรก็ช่างนะ แต่คุณจะมาโกงกฎของกรรมคุณโกงไม่ได้ ถ้าคุณอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนะ ตั้งแต่วันแรกที่คุณกลับมากันน่ะ เนาะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากติด หรือใครที่พาคุณเข้ามาแล้วบอกว่าไม่ต้องติดนะ เดี๋ยวจะต้องมีการไปยื่นไปขอ คุณคิดว่าคุณจะขอได้ลดโทษ ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวเลย นั่นคือคุณไว้ใจคนที่ให้สัจจะ ให้ ให้คำมั่นกับคุณน่ะ ได้มากแค่ไหน เออ พอเขาพาคุณเข้ามาแล้ว เนาะ ถวายขอไปอ่ะ คุณได้จากแปดปีนะ เหลือหนึ่งปี หนึ่งปีนั้นคุณต้องติด มันไม่ใช่ว่าอภิสิทธิ์ชนที่ว่าคุณจะต้องออกมาเดินเพ่นพ่านฮารุฮาลากันทำหน้าตาเฉย ไม่ใช่ คนเราต้องรู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวสงบเสงี่ยม ทำให้เขาสงสารนะ ประชาชนที่เขา ที่เขาเกลียด ที่เขาไม่ชอบใจ ที่เขาอคติกับคุณ ที่เขาแบบเกลียดคุณนะ เอาพูดง่ายๆเลย เขาจ้องคุณอยู่ จริงๆคุณต้องอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ เนาะ แล้วก็ไม่รู้ใครอุตริโง่บัดซบคิดแผนชั่วๆ แบบโง่ๆหลอกเด็กปัญญาอ่อนน่ะ เออ เออ มันมันคิดได้ไงแผนที่บอกว่า แบบเนี้ยเข้าโรงพยาบาลอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ คือทุกอย่างเข้าไปตรงนั้นมันต้องมีหลักฐาน การรักษาใบเสร็จเนาะ แม้กระทั่งบอกถ้าผ่าตัดนู่นนี่นั่นมันยิ่งไปกันใหญ่เลยคุณต้องมี ใบสารพัดอย่างเนาะ เออคิดได้ไงอ่ะ ถ้าคิดอย่างนั้นคิดแบบ รู้ว่าคุณจะเข้ามาคิดไว้เลยปีสองปีก่อนที่คุณจะเข้ามา เออคุณทำเป็นสตูดิโอตรงไหนก็ได้ที่เป็นพื้นที่ของคุณ เออนะถ้าคุณไม่อยากเข้าคุกคุณทำเป็นคุกเป็นเรือนจำเป็นห้องขัง วี ไอ พี เป็น เอ่อ ห้องที่แบบคนรวยเขาอยู่กันแบบ ติดคุกคนรวยเออห้องห้องแอร์เย็นฉ่ำ เนาะ เออ แล้วให้มีกรมราชทัณฑ์เอ็น เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เดิน อยู่หลังฉากอยู่กับคุณยังจะดูเนียนกว่าอีกไหมอ่ะ เออไอคนที่คิดว่าคุณติดคุกจริงก็จะได้สะใจเออมึงอยู่ในคุก เนาะ เออ วันดีคืนดีก็เออให้ลูกให้เพื่อนให้ญาติติโกโหติกาเข้าไปเยี่ยมไปที่กรมราชทัณฑ์ อย่างนั้นมันยังจะดูดีกว่าไหมอ่ะ หรือถ้าคุณไม่ต้องไปแหกกฎอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องไป แหกตาประชาชนหรือคนอื่นคนที่ ก็บอกแล้วเหนือฟ้ามีฟ้าคนที่เขารู้เท่าทันคุณก็มี โกหกไม่ได้มันโกหกกันไม่ได้หรอก จริงๆก็รับรับไป เนาะห้อง วี ไอ พี มีก็อยู่กันไป แล้วก็ ขอทำเรื่องออกมาสิ อายุมากแล้วโน่นนี่นั่นอ่ะ ใส่กำไล อี เอ็ม กลับมาอยู่บ้าน ก็ถึงบอกไงคนเรา ถ้าซื่อตรงแล้วอะแล้วมีความจริงใจแล้วอะใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ ผิด พลาดแก้ไขได้เอาอดีตมาทำปัจจุบันแต่นี่คุณยังมาทำซ้ำ กลับมาทำในปัจจุบันซ้ำ สร้างกรรมใหม่โดยให้เจ้าหน้าที่แพทย์หมอพยาบาล กรมเจ้าหน้าที่ในกรมราชทัณฑ์กี่คนที่ต้องมานั่ง ติดคุกติดตารางอะขึ้นโรงขึ้นศาลไปกับคุณ เหมือน นาง หมอคนนั้นน่ะที่เขา พูดมือไม้สั่นน้ำตา เสียงสั่นเครือน้ำตาไหลอะ บอกไม่คิดว่าอาชีพที่ต้องแบบ เป็นอาชีพมารักษาคนไข้เป็นอาชีพที่ ต้องยอมเหน็ดเหนื่อยเสียสละแต่ต้องวันนี้ต้องมาขึ้นศาล ไม่คิดว่าอาชีพตัวเองจะพาตัวเองมาขึ้นศาล คือคุณจะนำความเดือดร้อนมาให้คนอีกสักกี่คน อดีตที่ผ่านมาคุณนำพาผู้คนออกมาล้มตาย คนประชาชนบริสุทธิ์นะ ในการชุมนุมครั้งนั้น สองครั้งใหญ่นะนะ นั่นมันก็มากพอแล้วนะ ที่ทำให้ประเทศชาติลุกเป็นไฟ มันย่อยยับ นั่นนะคือกรรม กรรมหนัก แต่คุณซัดเซพเนจรไป สิบเจ็ด ปี มันก็ยังไม่ได้ถือว่ารับกรรมนะ คุณไม่ได้ไปแบบคนลี้ภัย อยู่แบบสังเวช น่าเวทนา น่าสมเพช เหมือนผู้คนพวกคนบริวารที่มารองรับคุณที่มาออกมาชุมนุม แล้วมาทำตามที่คุณต้องการกันน่ะ ที่คุณสั่งการกันน่ะ นะ อย่าบอกว่าไม่ทำ อย่าบอกว่าไม่รู้ อย่าบอกว่าไม่รู้เรื่อง ว่าพวกแกนนำพวกชุมนุมมาทำกันเอง ไม่มีทางอะนะ ถ้าไม่มีคนสั่ง ไม่มีคนให้เงินทุนออกมาทำกันขนาดนั้น ไม่มีใครบอกได้เลยจ้างกันมาทั้งนั้นแหละ เออ ร้อยคน จะไม่มีถูกจ้างก็ห้าคน เนาะ ใครมันจะมานั่งชุมนุมกันได้เป็นวี่เป็นวันทุกวี่ทุกวันไม่ทำมาหากิน ไม่มีหรอก และไอ้คนที่เขาต้องซัดเซพเนจรเป็นบ้านแตกสาแหรกขาดติดคุกตลอดชีวิต ครอบครัวเขาต้อง ต้องเจออะไรบ้างอะ เนาะ คนที่เต็มใจทำได้ค่าจ้าง เต็ม เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะ ไอ้นั่นก็ ก็ช่างหัวมัน ก็สมควรแล้วแหละ รู้แล้วยังทำ แต่คนมัน ไอ้ที่ประชาชนที่เขาไม่รู้เรื่องอะ ตาดำๆที่คิดว่าเออออกมาแล้วจะอย่างนี้ อ่ะ เขาสั่งให้ทำแบบนี้คือก็ทำไปตามอารมณ์ชั่ววูบ แต่สุดท้ายก็ถูกลอยแพไหม เศษเงินที่โยนให้เขาอะ ติดคุกตลอดชีวิตคุ้มไหม ลูกเต้าเขาต้องเป็นกำพร้าเงี้ย คุณชดเชยอะไรให้เขาเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือยัง ก็นี่ไงยังกลับมาทำซ้ำอีก ให้คนต้องมานั่งติดคุกติดตารางแทนคุณอีก เอาเถอะเราบอกแล้ววันที่เก้ายังไงคุณก็ไม่รอด กะจะทำคลิปพูดออกมาแล้วว่าพรุ่งนี้จะทำ แต่เห็นแล้ว อย่างนี้มัน เรา เรามองแล้วว่าถ้าคุณแพ้คุณจะไม่ยอม ไม่มีทางคำว่าจะเข้าไปอยู่ในคุกรอสามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน ขออภัย ขอเรื่องทำติดกำไร อี เอ็ม แล้วออกมาอยู่ในบ้าน เพราะคุณมาแบบไปพูดกับใครต่อใครในนานาชาติว่าคุณจะไม่กลับมาติดคุกไง คุณอยากกลับมาบริหารประเทศชาติด้วยซ้ำ เออ แล้วคนที่แบกที่อวยไส้แตกก็บอก ยังไง ลดโทษให้เหลือหนึ่งปี เอาความรู้ความสามารถมาพัฒนาประเทศชาติ ท่านไม่ได้บอกว่าไม่ต้องติดคุก หนึ่งปีก็ไม่ต้องติดคุก คือยกเลิกแล้วก็มา เอาความรู้มาทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติ ไอ้อย่างนั้นนะค่อยไม่ต้องติดคุก แต่นี่เขาบอกจากแปดปีเหลือหนึ่งปี นั่นก็เท่ากับว่าหนึ่งปีนี่คุณต้องติดนะ ช่วงที่คุณติดน่ะ ความรู้ความสามารถที่คุณมีน่ะ คุณก็เอามาช่วยบอกรัฐบาลของคุณที่มาจากรัฐบาลของคุณเอง ลูกคุณเป็นนายก เออ คุณต้องเอามาช่วยบริหาร คือเอาความคิดของคุณน่ะมาช่วยบอกเขา จริงๆคุณต้องมาแบบนี้นะ ติดก็ติดไป ทำให้ประชาชน ประชาชนคนที่เขาเกลียดคุณเนี่ยได้เห็น ทำตามกระบวนการ ติดอยู่อย่างหรูหรา คุกหรูหราก็มีเนี่ย ไม่ใช่จำเป็นต้องไปติดแบบอนาถาเหมือนคนอื่นที่ไหนเล่านะ และก็อยู่แบบเงียบๆสงบเสงี่ยมเจียม เจียมตัวกันน่ะ ไม่ต้องออกมาพูดมาทำอะไร นี่คุณกลับมาคุณเดินสายเลย โดยเฉพาะมาพูดไอ้เรื่องพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย คือบอกแล้วไง เห็นตาพวกคุณเนี่ย เราก็พูดแล้วนะ ตั้งแต่ไอ้ฮุนเซนมันมาเยี่ยมเรา เราบอกแล้วไง มันไม่ได้มาเยี่ยม ถ้ามาคิดแผนการชั่วๆกันอีกนะ ถ้า ถ้าคิดชั่วอีกนะ ครั้งนี้ถ้าคิดชั่วหยิบผืนแผ่นดินหยิบเม็ดทรายแม้แต่เม็ดเดียวนะ คุณจะบรรลัย คุณจะบรรลัยครั้งยิ่งใหญ่หนักกว่าเดิม ไม่มีทางหรอกว่าเขาจะอยากติดคุก ถ้าคนมันจะติดมันต้องติดแล้ว มันต้องอะไรแล้ว แต่ถ้าวันที่เก้าก็คือคุณไม่รอด ยังไงมันก็ไม่รอด น้ำหนักมันไม่นั่นแล้วอะ คุณจะยอมไหม จะยอมติดคุกไหม เออ ติดสักนิดสักหน่อย แล้วก็ขอทำเรื่อง เอ่อ อายุมากแล้วออกมาอยู่บ้าน คำพูดมันเป็นนายเรา ตอนที่คุณยังไม่ได้มาเหยียบผืนแผ่นดินไทย คุณบอก ผมอยากกลับมาเลี้ยงหลาน อยากกลับมาใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุข Are you remember? อ่า คุณจำได้ไหม คุณต้องจำได้ แต่พอกลับมามันไม่ใช่อย่างนั้น นั่นแหละ นี่แหละคือสิ่งเลวร้าย กรรมก็คือการกระทำ อดีตไม่สามารถเอามาแก้ไขในปัจจุบันได้ แต่ปัจจุบันสามารถแก้ไขทำให้ดีเพื่ออนาคตได้ ให้น้ำหนักไปเลยว่า เขาไม่กลับ ถ้าคุณกลับมาคุณต้องยอมติดคุก มีแค่ just two way just two way สำหรับเขานะ มีแค่สองทางนะ ก็คือ ติดคุก จะกี่เดือนก็ช่าง คุณทำเรื่องแล้วคุณก็ขอออกมา อยู่บ้าน นะ ที่ว่าสูงอายุแล้วไม่ ไม่ ไม่ต้องอยู่ในคุก จะด้วยเรื่องอะไรโรคอะไร ถึงไม่มีโรคก็ ทำได้นี่ ขอมาสิ นะ ถ้าไม่งั้นคุณก็ต้องหนี ถ้าคุณไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้ บอกแล้วว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองยังไงเขาก็ต้องหลุด มันไม่ มันไม่ มันไม่มีน้ำหนักหรอก ไม่ต้องไปฟ้องร้องหรอก ไอ้อย่างนั้นก็น่าจะ หยวนหยวนไป ไม่ต้องมาทำให้มัน เสียเวลาหรอก แต่กรรมใหม่ที่มานั่งทำกันนี่คือ คุณมานั่งปั้นเรื่องแต่งเรื่อง ที่คุณเพื่อที่คุณไม่อยากเข้าคุก เออ ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณบินเข้ามากัน คุณไม่ ไม่ได้อยากเข้าไป คุณไม่อยากเข้าไป แต่คุณไม่สมควรจะมาสร้างเรื่องราวให้มัน ให้คนที่เขาบริสุทธิ์อะ ต้องมานั่งรับเคราะห์กรรมแทน ต้องมานั่งขึ้นโรงขึ้นศาล แต่เราไม่รู้หรอกนะว่าไอ้คุณที่ไปขึ้นโรงขึ้นศาลที่ถูก ถูกไอ้นี่กันมาเนี่ย พวกหมอแพทย์พยาบาลอะไรพวกนี้ ได้รับถุงขนมไหม เออ อย่างที่เขาข่าวลือกันนะ ก็นี่ไง ถึงบอกอะ ในเมื่อคุณสร้างไม่หยุด เนาะ สร้างไม่หยุดแล้วมันจะหยุดได้ยังไง ก็ดีจบเกินไปให้มันจบนะ ก็ถึงบอกไง พรหมลิขิตคิดเขี่ยให้เหี้ยมันเดิน เหี้ยมันก็จะเดินตาม วิถีของมันนั่นแหละ ไม่มีใคร ทำใครได้อะ นอกจากตัวเราเอง อย่าโทษใครเนาะ ไอคนที่แบกที่อวยนั่นนะ ก็หูตาสว่างมั่ง แต่ก็เอาเถอะกรรมของประเทศไง ท่านบอกแล้วไง เป็นกรรมของประเทศ ถึงวาระ มันจะตีกันเอง มันจะอะไรกันเอง ให้มันตีให้มันขย้ำกันเอง ฝ่ายไหน ลูกพ่อไทยแม่ไทยแท้ ฝ่ายไหน ลูกของขอมดำกลับชาติมาเกิดคือเจ้ากรรมนายเวรของประเทศไทยจะได้เห็นท่านบอกแล้ว คนที่มัน มันลุ่มหลงไม่ลืมหูลืมตา นั่นก็คือ เศษกรรมเจ้ากรรมนายเวรของประเทศไทย เดี๋ยวทุกอย่างก็ยุติบอกแล้วอะไรที่เราไม่เคยได้เห็น เดี๋ยวเราจะได้เห็น ก่อนปี เจ็ดสิบ เขาจะกวาดล้างชำระล้างนะ ในการที่คุณกลับมาคุณจะกลับมา top form ใหญ่ยิ่งใหญ่ ไม่ ไม่ใช่ เราบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่ ถ้าเขาเดินอีกทางหนึ่งนะมันไม่ใช่ เขาจะไม่ได้เป็นผู้มานำพาให้ประชาชนหรือประเทศชาตินี้เข้าสู่ยุคศรีวิไล หลังเริ่มต้นปี เจ็ดสิบ ไปนี้ประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ยุคศรีวิไล คนที่จะมานำพาต้องมีศีลมีธรรมนะ เราบอกแล้วถ้ากลับมาแล้วเขากลับเนื้อกลับตัวกลับใจกลับได้คิด ด้วยจิตด้วยใจของเขา นะ สิ่งที่คุณทำพลาดไว้ครั้งยิ่งใหญ่ในอดีต คุณต้องกลับมาแก้ไข ไม่ใช่กลับมาเพื่อสร้างกรรมใหม่แล้วใหญ่กว่าเดิมหนักกว่าเดิม ที่เราเคยพูดซ้ำๆอยู่นั้นนะ ทำไมฮุนเซนมันถึงไม่กลัวคุณ ทำไมมันถึงได้ขยี้เอาเอาเท้าคันขยี้ขยี้หน้าเล่น ลามมาถึงต้องขยี้หน้าประเทศเล่นอยู่แบบเนี้ย ยังคิดไม่ได้อีกอะ คิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้เท่าทันมันเป็นไปไม่ได้ มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่คิดว่าตัวเองฉลาดอยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครรู้เท่าทัน